ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านฮะ นี่ฮะ ระบบน้ำนะที่บ้าน ไม่ใช่เครื่องเดียว ครับ บรรยากาศตอนนี้ ก็มืดๆหน่อยนะ มืดแล้วนะที่บ้านนะ หนาวเย็น นะครับ เย็นมากๆเย็น หนาว เรามาดูคนดังกันนะฮะ คนดังคนดัง คนดังคนดังไฟคนดังไฟ ถั่วครับถั่ว ที่บ้านฮะถั่วฝักยาว รั้วกินได้ฮะรั้วกินได้ กินได้เนี่ย อยู่บ้านฮะก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม สับปะรด ต้นมะม่วง ตอนเย็นๆตอนเย็นๆ เลาะรั้วบ้าน บรรยากาศเย็นๆ ผิงไฟไล่ความหนาว หนาวเย็น ตะวันตกดินไปแล้ว ครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านนะ หน้าบ้านหน้าบ้าน หน้าบ้านวันนี้ นี่เป็นสวน หน้าบ้านฮะ โอ้โหแข่งกันมาเลยฮะ แข่งกันมาเลย วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นเว้ย หน้าบ้านก็จะมีเนี่ยฮะดอกไม้ฮะดอกไม้ แต่ช่วงนี้มัน เริ่มเข้าหน้า แล้งละก็เริ่มไม่ค่อยมีอะไรละ นะครับ เข้าหน้าแล้งละ เริ่มไม่ค่อยจะมีดอกไม้ มะละกอครับคนละพันนะฮะ อันนี้พันหนึ่งนะมะละกอแบบนี้พันหนึ่ง พันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่มะละกออันนี้ก็คนละพัน นี่พันหนึ่ง กล้วยก็จะเน้นกล้วยน้ำหอมนะ กล้วยน้ำหอมต้นขนุน อันนี้ใกล้จะมืดแล้ว เย็นละหนาวละ นี่ลิ้นจี่ เลาะบ้านนะเลาะรั้วบ้านนะ มีต้น มะสีดาด้วยฝรั่ง อันนี้มัน5 นาที นะฮะ กล้วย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 และกล้วย นะครับ นี่นะครับระบบน้ำที่มีคนอยากดู มันใช้ปั๊มนี้นะฮะสูบน้ำขึ้นปึ๊บขึ้น แล้วก็มานี่ แล้วก็ใช้ปั๊มตัวนี้ เป็นตัวสูบจ่าย ให้กับที่เราใช้นะฮะระบบน้ำ ในการวางระบบน้ำของ ที่บ้านนะฮะ ต้นดอกแค ต้นมะนาว มะนาวก็เป็นดีนะฮะมะนาวนะ มีสูตรอยู่นะฮะมะนาวปลูกมะนาวมีสูตรอยู่ มีสูตรปลูกอยู่นะครับมะนาว ตอนนี้ก็เริ่ม มืดแล้วเริ่มมืดแล้ว มืดไอ้พวกของกินต่างๆนั้นก็เริ่ม น้อยละเพราะแต่ก่อนมันก็จะ มีอันนี้จะเป็นต้น ลำไยฮะนี่ต้นผักหวานฮะต้นนี้ อันนี้พี่เลี้ยง ต้นพี่เลี้ยงผักหวานฮะผักหวานอยู่นี่ นี่ฮะ ต้นพิลาครับ1 2 3 4 4หมาก ก็เป็นอยู่แล้วก็เป็นต้นผักหวาน เริ่ม อันนั้นละ นี่ต้นลำไยพี่เลี้ยงแต่นี่ต้นผักหวานครับนะ อันนั้นต้นลำไย ผักหวาน ก็พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงมันก็เกิดดี นะ มะละกอก็ปลูกเยอะอยู่ ต้นแคก็เยอะ คนนี้ก็ลงใหม่ครับลงใหม่แล้วก็มีมะพร้าวที่ผมเอามาใหม่จากบ้านแพ้ว นี่ก็จะเป็นพวก มะนาวข้างใน มะนาว นี่ใช้เปลือกหอยนะฮะนี่หอย เปลือก อันนี้จะเป็น ผักหวานครับใบใหญ่ ใหญ่มาก ต้นแค นี่ก็จะตัดให้มันเตี้ย นี่ผักหวานครับ นี่ต้นผักหวานนะครับอันนี้คือต้นลำไยต้นพี่เลี้ยงผักหวาน แต่ผักหวานโตกว่า นี่ต้นผักหวานครับนี่ เขาจะกินช่วงหน้าแล้งครับช่วงหน้านี้เขาจะไม่ทำอะไรมัน ปล่อยมัน นะ นี่ ก็จะมีต้นพี่เลี้ยงครับนี่คือลำไย คือต้นพี่เลี้ยงนี่ผักหวานครับนี่ต้นนี้ นะครับมะนาวนี่แบบ เกิดดีมากมะนาว นะ โอ้ ดูครับ สุก นี่ นะจ๊ะ ก็มันค่ำแล้วครับมืดแล้ววันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับวันนี้สำหรับแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ